ตัสสะติขุงสหัสะมาพิเนมิตัสาวุทันตังคลิเมคารังติตะโคนัสเสนมารังกาณาธิธรรมวิธินาจิตาวามุนิโตตันเตชะสาวะตุเตใจยาม ทิตัสภราติโครัมกาารวกามากรรมายากันเตุตันวิติ Taruna สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนิโตตัเตชสะภาวะตเตชยมังการนิสัจังวิหายามติสัจขวาทเกตุวะทัพิโรปิตมะนังอาิอันทภูุตังปัญญาปฏิปจานิตโตชิตวา เตทยมังคารานินันโทปนันาปุจักังวิปุตังมหิติปุเตนะเทระปุจเกนะธรรม ชิตตาวาโมนินโตตันเตชะสาวาทุเตชยมังคารานีเอตาปิพุทธะชยมังคารานตะคาตาโย สัพพโยมหากรุณิโกนาโทหิตายสัพพะนินังตุเรตวะปารมีสัพพปัตุสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยมังคะลังชัยันโตโพธิยั ใจโยโห้อยใจยาสุจยัมังคาเรีอภาราชิตตาปัลังเกทิเสปะทวิปการีอภิเส

มังคารังรักขันตุสา อะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภัคกวัตโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภัคกวัตโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธสัทธสธสะขออนุญาตกล่าวนำคำถวายเจ้าค่ะอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตพัตตานิสัปปะหิวาลานิ พิภูสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตพิภูสังโคอิกมานิพัตตานิสัปปะริวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้จเจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอ,อน้อมถวายซึ่งพัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระพิสุสง์ขอพระพิสุสง์จงรักซึ่งพัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นการละนานเธอเรียนเชิญทุกท่านร่วมก,กันประเคนพัตตาหารเจ้าค่ะ เก้วั้างของเยวรับคอนเสร็จไปกอบน้ําเลยแหละพวกเราวันนี้เ, <c oughs> เห็นใครทั้ำเข้าสละเราสลับเวลามาวัดกัน การไหม <c oughs> ถ้าได้น,นมูลนิธิมาพัฒนาบ้างนะของหน้าดึงเอาละตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะเป็นข่าวใหญ่เท่ากับเว็บพนันบอลอ,ออกมาชี้แจงออกมาปัดกันหุ้นกันหมดเยงบางคนนี่นะทิ้งทำ พยึดเก้าอี้เก้าอี้รัฐมนตรีเก้าอี้นั้นเก้าอี้นี้บางทีแย่งจริงกันจนลืมธรรมะไปเลยจนทำให้เสียทรรเสียความสงบสุขของชีวิตไปตอนนี้เก้าอี้นายกผ่านไปเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพอพอตลอดก็ผ่านตำหนาแจะผ่าน แต่ว่าจะมีการฟ้องร้องกันนึกตะคนที่ไม่ได้ผิดหวังก็อยากจะทวงคืนแล้วเกากว่าเนอะแต่ขขว่าเกากึ๋นกว่าในกรณีนี้เขาก็เอาเรื่องเกาก็เรื่องขึ้นใครมีขึนปฏิบัติงานดีถึงเกาก็สู้ไม่ได้อีกก็เลยมีการยืดด,ดึงกันไม่มีไปได้ลาบตื่นนะ เพราะคนไม่ยอมทิ้งเก้าอี้อยากจะได้เก้าอี้ตัวเนี้ยอยากจะได้นั่งตำแหน่งเนี้เพราะไม่ได้ก็มีอะไรพักการออกก,กับแปกที่จริงนะเรามันนึกถึงโยมใครในโลกนี้ที่เขาเตรียมใ้นั่งเก้าอี้ใหญ่แล้วแต่กลับทิ้งเก้าอี้ใครใครเป็นคนที่นำทางล่องนี้ สิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าเให้เป็นจกกักรพรรดิให้เป็นกษัตริย์มีตำแหน่งมีบริวารเยอะแยะแต่ท่านเห็นว่ามันมีแต่เรื่องแย่งชิงล้มล้าง,ง,างตัดแข้งตัดขาดดขดดติดเขตติดอะไรต่างๆนานาท่านคงเห็นมันในสมัยนู้นตรนีบ้างแล้วเนาะก็เลยตัดสินใจ สละดีกว่าถ้าไม่ได้สละตำแหน่งเก้าอี้เก้าอานเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็จะไม่ได้มานั่งในหัวใจมนุษย์ที่เป็นตำแหน่งพระพุทธเจ้านั่งอยู่ในหัวใจมนุษย์จำนวนมากกษัตริย์นี่พักหนึ่งระยะหนึ่งเดี๋ยวก็กกกลืมไปรัชการนั้นเท่านั้นเทาน่านี้อาจจะมีบางองค์ระลึกกันได้ใหญ่โตบ้าง แต่บางองค์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนั้นการที่มันนั่งก็อี้หัวใจของคนเนี่ยจำนวนเป็นพันล้านมานับถือมากราบมาไหว้ตำแหน่งใหญ่ก็คนไหว้ไม่ได้ทั้งมีแต่ประเศจศอินเดียในรับหนึ่งเท่านั้นแต่พอเป็นพวกเจ้านี่ไปทั้งโลกเลยนั้นพวกเรา ยังไงนะถ้าจะไปนั่งแย่งเก้าอี้ใครแล้วก็ขอให้นึกว่าเราจะทิ้งธรรมนะพระพุทธเจ้าทิ้งเก้าอี้ไปหาธรรมถ้าพวกเราทิ้งธรรมจะไปหาเก้าอี้มันแดงไงไม่รู้เนะสู้ทิ้งเก้าอี้ไปหาธรรมจะได้ประโยชน์กว่าจะได้ความสงบเย็นมากกว่านะเอาตอนนี้ดูอีก เออเขาบอกว่ามันก็มีกฎหมายอีกว่าบางคนบอกว่าเนี่ยหาเสียงเรื่องการเมืองแต่ที่จริงเขาเขารวยแล้วเงินนิดหน่อยแค่นี้แล้วก็ดูแลคุงเงินได้ป็นมนสันแสนล้านเขามาบริจาคตท่นี้แต่เมื่อวานมันมีคนแย้งแย้งน่าคิดเหมือนกันบอกว่าเนี่ยจะให้มวลที่ให้อะไรก็ตามแต่ค่าผ่านทาง ทางเข้าหมู่บ้านที่เ,เขาเป็นผู้นับเมินเขาก็เอามานิงทาว่าเท็บห้าบาทสิบบาทแระมยากคนจนที่รถผ่านเนี้ยเอาเงินไปคืนเยอมากกว่าที่สลักเงินเดือนอีกเงินเดือนนี้เท่าไหร่แสนสองก,อกว่าเออ่อขนาดสลาาักแล้วนะโยมมันก็ยังมีคนตามตามลาวีอีก คนตอนนี้นะมันนักร้องเยอะจริงๆเดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวลองลองลองฟ้องฟ้องกันอยู่เนี้ยไม่มีความสงบสุขเพราะวานนี้มีคนพูดดีพราะทักตำรวจมวแต่ลองลองฟ้องฟ้องกันเนี้ยไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตระชาชนจะพึ่งใครได้จะหวังพึ่งยังไงได้ผู้พิทักษ์สัมติราชผู้พิทักษ์สัมติราช พิทักษ์ความสงบความปลอดภัยแต่นี้จองเวรจองภัยกันลือเกินถ้าฉันไม่ได้ฉันไม่ยอมฉันจะฟ้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มีการค่มขู่นนะถ้าเปิดเผยหมดนะพวกตำรวจนยะใหญ่ๆเนี่ยจะตายกันทั้งออทั้งบัญชาการตำรวจเลยโอ้โหคำพูดแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เรียกว่า จะคุมครูจะฟ้องร้องจะลองเรียนเรามามีเสียงสวดมนต์กับเสียงครครูมันต่างกันไหมสบายหูกว่ากันไหมเออเสียงครูคูฟ้อฟ้อกันอยู่นี่มันสู้เสียงสวดมนต์เสียงดูจิตดูใจเสียงลมหายใจกำหนดรู้ทันนี่ดีกว่าเยอะเลยนั่นยังไงยังไงนะ พวกเราอันนั่นนึกถึงเขาสู้กันเขาทะเลาะกันทำยังไงดีเราจะไม่เป็นแบบคู่กัดคู่กรรคู่เวรกันถม่มีเรื่องแปลกดีคนเดียวเนี่ยจะประเดิมเอาทีเดียวทั้งสองเก้าอีก็็เลยนี่มติ ไล่หมอออกออกให้พ้นพักเพื่อจะได้ไปสังกัดใหม่แล้วก็จะได้ทั้งรองประธานคนที่หนึ่งแล้วก็ยังได้เป็นรสศอยู่อีกมนเป็นฝ่ายค้านอีกโอจะเอาไรตำแหน่งไรก็อีนั่งคล่อมกันมีแผนตัวนี้ก็แฉกันน่าเกียดแฉกันน่าเกลียดที่บอกว่าขับไล่ออกจากพักเนี่ย เพื่อจะไปได้ตรงนู้นอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นแผนที่เกมการเมืองนี่นะถ้าเอามาใช้สู้กับเกมกิเลสเนี่ยมันคงน่าดูเนาะเดี๋ยวถ้ามันเอาเกมพวกเก่งๆแบบเนี้แผลนนั้นแถลอย่างนี้เอามาสู้กับกิเลสสู้กับความทุกข์สู้กับโจมสังกบอ่ะนี่ เดี๋ยวยังไม่กเขาไม่ให้พูดเขาไม่พูดดู้ายันเนี่ยนะยังไม่เขียนยันแบบเก่ายันแบบเมื่อวานนี้เขา,เขาให้ดูโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยในญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาทำรูปพระบาทรอยพระบาทเนี่ยใต้รอยพระบาทมีอะไรรู้ไหม มิตรีรัตน็เิ็นสมาธิย่ายมอย่าไปบอกใครนะเนี่ยก็ห้ามบอกความคิดดิเราจะทำพยันแบบเอาเท้ายันโจนจอเข้ามาโลกกอดหลงโดนยันอ้ถ้าออกมานี่นะคงจะพิดาลเดี๋ยวเขาจะทำแล้ะ ประมาณปีใหม่เจะแ,แจกแน่นอนอ้าววันนี้เ,เรเิ่มรับพรนะอีกกี่วันพระในโยมจะออกพรรษาแล้วโยมอีกกี่วันพระฮะอีกเดือนก็ดอีอ่ะสี่สวันปาทิโมกอีกอกี่สองวันสองครั้งสองครั้ง ยะถาเลนะพอนระพร่อจายะทาวริวะงาปุระบาริปุเรนติสักรังเอวะเมวะอิตตินางเปตานังอุปกปติอิจิตังบดิตังตุมังกิปเมวะสะมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันละโสยะถามณิโชติละโสยะถาสปิติโยวิวันจันโุสั